เอาเลยลูกเอาเลย อ่า <laughs> วู้ ว้าว
พอยัง พอยังครับ ยังไม่จบ ยังไม่จบ
เพลงยังไม่จบเพลงยังไม่จบอ้าว เพลงยังไม่จบเหรอลูก โอ้ <laughs> ฮิว หมุนตัวด้วยนะอย่าลืมหมุนตัวนะ คุณยายก็เต้นเลยยายยายเต้นเลย เออ <laughs> นั่งรอไปอย่างอาม่า โอ้ สนุกใหญ่เลยลูกฉัน <laughs> มีความสุขไหมลูก อู้เย่ เอา <laughs> อ่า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  หมุนเลย <laughs> เหนื่อยอะอาโกอ้อเหนื่อยแล้ว <laughs> หนูไม่เอาปากไปจูบหรอก
ไปกลับบ้านเถอะเหนื่อยแล้ว
อ่าเออเอาเออเออจัดเลยจัดเลย โอ้ <laughs> โกอ้อเหนื่อยแล้ว เก่งมากลูก
โอ้แม่ครับนั่งดูตรงนี้
อ่ะแม่นั่งดูนี่แม่ดูหนูอยู่หนูหล่อมาก วู้ ว้าว เก่ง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  วันนี้พลังเหลือเฟือเลยวันนี้